สรุปยอด มาต่อนกเขา ใส่นี่ต่อ ใส่น้ำมูทูด ได้ไก่ เปิดเสียงไก่แม่บ่ดู มาอย่างไวเลย ยิงเขานี่ไอ้น้อยมันจังอยู่ปกติบ่ได้อยู่เลยยิงแต่ละเทื่อนี่ นี่ ยิงก็ไต่ขี้แฮ ไก่เติบ ยิงเขานี่ทะลุพี่ เล่นไปประมาณเจ็ดเมตรแปดเมตรเนี่ย ล้ม นกกระเว้าฮ้องม่วนขนาดโอ้มูนาสิมาเอาลีด้ามาต่อเอานกกระเว้านี่ไปเลี้ยง ฮ้องม่วนขนาดว้าวว้าวว้าว มาต่อนกเขาสรุปได้นกเขาตัวหนึ่งนกกระเว้าตัวหนึ่ง ไก่ตัวหนึ่ง โทรศัพท์หน่วยที่ถ่ายอยู่นี่ หน่วยถ่ายอยู่นี่ล่ะ ติดหันละมีแต่ดับกับดับมันฮ้อนบ่เป็นอะไรเปิดขึ้นระดับเปิดขึ้นระดับ บัดอามานั่นนี่เขาบ่ดับ หน่วย คันบ่ได้เบิ่งนั่นก็เข้าเบิ่งนั่นนี่ก็ได้หน่วยนี้ซื้อใหม่หน่วยนี้มันมีหน่วยที่ถ่ายอยู่นี่มันมีปัญหา ก็เลยซื้อใหม่แม่นหยัง vivo ประมาณ แปดพันปลาย ซื้อใหม่ มันมีปัญหาก็เลยซื้อ เอารถจักรมามาถึงที่เลยบนโต๊ะใกล้แล้ว ป้าบางๆป้าทางนี้นกหลายกันนะ นกกด มื้อหน้าสิมาโตนกกด หากไอ้น้องสิเห็นคลิปหรือว่าโทรศัพท์นี้มันมีปัญหา เอาสิถ่ายให้เบิ่งตอนยิงนั่นล่ะ เดือยเงาเลย สรุปปิ้ง แรง ได้ละ ปืนลาวประดิษฐ์ เรา เอ็ม สิบหก พานท้ายไม่หมุน สร้างสีมือ โอเคกลับบ้านก่อน บางเทื่อตอนเมื่อยังสิได้ยิง นกยาง ตัวนกเขาได้ใกล้ได้นกกระเว้า